ชีมนฤดีปาเสเนี่ยกายของท่านก็เป็นตัวอย่างที่ดีงามให้เราได้เรียนรู้ศึกษาว่าในเมื่อเราฝึกฝนปฏิบัติดีแล้ว เราก็จะไปไหนล่ะไปไหนไม่ได้เลยนอกจากพระนิพพานเท่านั้น ตอนนี้ก็เลยอยากจะฝากถึงศิษยานุศิษย์ทั้งหลายที่ยังเรียนรู้อยู่ ภายนอกนะคะ ยังไม่ได้เข้ามาฝึกฝนปฏิบัติ อยากจะบอกว่าสิ่งที่เห็นเป็นประจักษ์ก็คือ มารทั้งห้าไม่เคยปราณีใครนะคะ แล้วก็เราอ่ะ จะจบสังขารจะจบชีวิตวันไหนไม่สามารถมีใครที่จะบอกเราล่วงหน้าได้เลย ก็คืออยากจะบอกว่าอย่ารอช้านะคะ รีบเข้ามาเรียนรู้ศึกษา เพราะว่าหลักสูตรค้นหาตัวตนของมหาวิทยาลัยธรรมิกราชเนี่ยศึกษาแล้วศึกษาจริง ปฏิบัติได้จริงและพ้นทุกข์จริงนะคะ ก็ขอฝากไว้นะคะ สาธุค่ะ
สาธุ
มันร้อน เครื่องร้อน
อีกแค่คนเหรออีกคนหนึ่ง เดี๋ยวคนเดียว เอาคนเดียว คนเดียว อีกไม่ต้องกดบอก
กราบนอบน้อมองค์บรมบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ องค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ องค์พระอรหันตเจ้าทุกๆพระองค์ กราบนมัสการพระคุณเจ้า และ กราบนอบน้อม กราบครูบาอาจารย์ พระพุทธเจ้าน้อย แล้วก็สวัสดีแม่ชีทุกท่าน อุบาสกอุบาสิกา วันนี้ก็เป็นโอกาส ที่แม่ชีพรพิมลสถาพรพิทักษ์ได้มาร่วมงานในวันมรณภาพของแม่ชีมนฤดีปาเส วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาแสดงธรรมเพื่อถนอมเพื่อถวายเป็นพระพุทธบูชา วันนี้ก็ได้เลือกมาคือเป็นธรรมะไตรปิฎกบทที่ 140 เรื่องกับดักความสุขของมนุษย์ ก็ที่มาก็คือพญาธรรมิกราชท่านได้ขึ้นถวายพระพุทธองค์ว่า มันมีกับดักสิ่งใดหรือที่ทำให้คนที่อยู่ในโลกมนุษย์นี่ยังหลงติดอยู่ พระพุทธองค์ก็ให้ธรรมะมาว่ามีกับดักอยู่ 3 ขั้น ก็คือเป็นกับดักที่ 1 ก็คือในชีวิตในของวัยเด็กขั้นแรก ก็จะเป็นเด็กที่เกิดมาในครอบครัวที่มีความอบอุ่น ครอบครัวที่พ่อแม่ร่ำรวย มีความสุขมาก เกิดมาแบบคาบช้อนเงินช้อนทอง ก็จะมีความสุขมาก ได้เรียนในที่ดีๆแล้วก็เจริญเติบโตได้ทำงานดีมีสังคมที่ดีแต่จริงๆแล้วความสุขของเขาก็ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงเขาก็ยังต้องยึดมั่นที่จะต้องดูแลบ้านดูแลกิจการของครอบครัวเขาสืบต่อไป มันก็เป็นความทุกข์ที่เคลือบแฝงอยู่ ก็ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงในโลกของมนุษย์นี้ถึงแม้จะเป็นความสุขที่มากแล้วในวัยเด็กที่สุขมากๆแล้วก็ กับดักที่สองก็เป็นความสุขของมนุษย์ในวัยกลางคนที่ทุกคนดิ้นรนขวนขวายเมื่อโตแล้วก็อยากได้ครอบครัว ที่ เป็นครอบครัวที่ดีครอบครัวที่อบอุ่นได้คู่ครองที่ดีแล้วก็มีการงานดีเป็นที่นับหน้าถือตาของสังคมคิดว่าถ้าได้มาแบบนี้ชีวิตเขาก็จะมีความสุขมาก แต่มันก็คือความสุขที่ไม่แท้จริงอีกเช่นเดิมมันก็มีความสุขความทุกข์ที่เคลือบแฝงเพราะในที่สุดเขาก็จะต้องมีความทุกข์ในการที่จะต้องดิ้นรนเพื่อให้ครอบครัวเขา อยู่ดีกินดีเพื่อประคับประคองให้ครอบครัวไปได้ถึงบางครั้งบางครอบครัวจะต้องทำการผิดศีลผิดธรรมในการที่จะทำให้ครอบครัวดำรงอยู่ดำเนินอยู่ให้เป็นไปให้ตลอดรอดฝั่ง แต่ในที่สุดเขาก็ต้องพบกับความทุกข์อาจจะเป็นในการทุกข์ที่ในการพัดพรากจากพ่อแม่พี่น้องลูกปู่ย่าตายายเขาก็พบความทุกข์อยู่ดีถึงแม้จะเป็นความสุขมากๆในวัยกลางคน ต่อไปก็เป็นกับดักที่สามคือความสุขในมนุษย์ในวัยชรา ในวัยชราก็มีความคิดที่ว่าถ้าเขาเป็นคนแก่ที่อยู่ในครอบครัวที่อบอุ่นครอบครัวที่มีบ้านใหญ่โต มีสมบัติมากมายให้ลูกหลานลูกหลานก็จะดูแลไปจนแก่เฒ่าจนถึงกระทั่งดับสังขารแต่จริงๆแล้วยิ่งมีความสุขความอบอุ่นเท่าไหร่เขาก็ยิ่งไม่อยากที่จะตายไม่อยากที่จะพัดพรากจากลูกหลานแต่กฎความไม่เที่ยงเขาก็ต้องพบกับการพัดพรากอยู่ดี มันก็คือความสุขที่ไม่แท้จริงอยู่ล่ำไป แม่ชีก็สาธยายธรรมมาก็มีเท่านี้ก็จะได้ให้รู้ว่าเราเกิดในโลกมนุษย์มันก็ยังเป็นความสุขที่ไม่แท้จริง ขอบุญความดีของแม่ชีให้ทุกคนพบเส้นทางของความสุขที่แท้จริงที่ไม่มีกับดักคือแดนพระนิพพานสาธุ
อีกคนหนึ่งมาแล้วนะเอาแม่ แม่ก้าวมาแล้ว จ้านั่งเลยแม่นั่งก่อน
เอาไปก้าวมาเลยเร็วเร็ว
สาธุ ให้พูดมาเยอะวันนี้คนละ5 นาที ไหลร้อน